ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Aonni Channel กันอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้ขึ้นอยู่กับเกม Black Myth Wukong ใน Day ที่ สาม แล้ว ว้าว หลังจากที่ Day สอง เนี่ย เราเผชิญกับอีข้ามแก้วที่ยากเย็นเหลือเกิน เดี๋ยวบอกเลยว่าใน Day สาม เนี่ย เอาเรื่องอยู่ บอสหลายๆตัว ไม่บอสทุกๆตัวที่เจอก็คือ ตายไม่ต่ำกว่าหนึ่งรอบ บอกเลย ถ้าพร้อมแล้วก่อนจะรับชมเนี่ย ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ ถ้าใครกดไลค์แล้วเนี่ย ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เอาละ รับชมกันดีกว่า let's go ทุกคนว่ามีแววไหม ข้างหน้า ฉันว่ามีแววดี มีแววอร่อย เปิดเลย จะเจอใคร <gasps> กูถามจริง
阿弥陀佛，
โอ้โหแล้วร่างธรรมดากูยังสู้ยากเลยอะ
那三口红钟终于响了。
แล้วร่างทองครับผม สกินทอง
又有外面的老爷们过来了，给我带新宝贝了。
เตรียมนับเลยว่าจะแตกกี่ตัวคลิปนี้ โอ้โห รู้ชะตากรรมแล้วกู
我看不见样貌，但我能闻到那股骚味儿。莫非是你？
โอ้ รอบก่อนตายประมาณ สามสิบห้า
你回来了？
รอบนี้ โอ้โห บอสตัวเดียวจบคลิปเลยได้ไหม เดย์สามเนี่ย
你把那袈裟藏起来了，快还给我！
ใช้พลังงานเยอะสุด เอ้ย มีลูกสมุนอีก ว้าย ล็อกก่อน ล็อกก่อน เออ นี่ แข็ง ผมนี่ แปลงแปลงร่าง เอ้ย เอ้ย กด skill ผิด เออ โอ้ แม่ง อันนี้ท่าใหญ่ปะเนี่ย ใหญ่อีก ใหญ่อีกหรือเปล่า มันร่างทองกูเสียว จ้วงไป จ้วงไป เอ้ย หมดแล้ว อะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ระเบิดเหรอ เฮ้ย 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 เราหลบไงอะ วิ่งเหรอ โอ้ my gosh โอ้โห หลบ หลบ หลบไม่ทัน เสียววะเอ้ย ด่วน กินยาด่วน โอ้โห เกือบหมดหลอด ไอ้บ้า โอ้โหเอาไงดีวะเนี่ย งั้นเจอลูกพี่มึงหน่อยหัวผัวปังเออ ดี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  แข็งแข็งแข็งดิแข็ง โอ้โหแล้วมึงอะไรอะ คืออะไร คือกูต้องกระโดดตีเหรอ คือทำยังไงเอ่ยช่วยบอกกูด้วย ตีลูกสมุนเหรอ อ้าว เฮ้ยมันหิวเลือดต้องกัน เหี้ยมาก ไม่ได้ อย่าทำอย่างนั้นเอ้ยเอ้ย โอ้โห เอ้ยอย่าสั่งเวยชีวิตแกเดี๋ยวนี้อย่านะ โอ้โหมันเยอะจังวะ ไม่โอ้โห ฉันว่าใช่มันต้องหิวเลือดแน่เลยอะ เฮ้ยมาเหรอ มาแล้วก็แข็งหน่อยแล้วกันนะคะ ปุ๊บสองที เอาแล้ว กูเตรียมหลบแล้วเนี่ยระเบิดอีกแล้วเหรอ โอ้ยกูเมื่อยจอยมากเลย Nintendo เนี่ยต้องเปลี่ยนจอยแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหหลบได้วะหลบแบบรัวๆ อุ้ย โอ้ย หายใจไม่ทั่วท้อง โอ้ my god โอ้ยท่าใหญ่ โอ้ย โอ้โห แตกแล้วหนึ่ง ขอให้แค่หนึ่งพอได้ไหม ใจเย็น โอ้โห กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ โอ้โห ถ้าโดนอีกทีกูแตก โอเคเรียบร้อย มาเริ่มเลย ล็อกมันละ แข่งไปเลยจ้า เอ้าโดนปะเนี่ยเออ ล้มล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วแล้ว โอ้โห จ้วงจ้วงเน้นจ้วง เน้นจ้วง จ้วง ว้าย เอาอีกแล้วแม่งหิวเลียตัวเองอีกแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ ตีแม่งก่อนเลย อยู่ไหน ตัวไหนใกล้ ใช่ไหม ฉันเข้าใจถูกใช่ไหมว่ามันจะฮิวตัวเอง คือกูอยากได้ธนูหรืออะไรมากเลยอะ ไม่ต้องมาคุกเข่า ไม่ต้องมาค็อกเทล ฉันกำลังขอร้อง อ้อนวอน กูไม่ให้อ้อนวอนค่ะ โอ้โห แล้วฮิวเยอะด้วยนะ ประเด็น เอ้ย เฮ้ย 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 เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว ถอยไป เอาแล้ว แล้วเมื่อกี้จากครึ่งหลอดหายไปเลย เกิดอะไรขึ้น มึงจะทำอะไรอีก อื้อหือ อื้อหือ กูเสียวมาก โอ้โห คิดว่าคนแล้วนะ ยังไง ยังไง อือหือ เอ้ย stamina หมด ถอยก่อน ถอยก่อน ต้องใจเย็น มันจะระเบิดอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้แหละ กูจะ สตัน เออ นั่นแหละ ตี เอ้ย กดผิด เวง เอ้ย กด skill ผิด แต่ก็ใกล้แล้วนะ อุ้ย โอ้โห ท่าถูกแรง แรงจัด อย่า โอ้ ระเบิดอีกแล้วสินะ อุ้ย อันนี้เยอะจังวะ เอ้ย ตายไม่กี่ตัวไว้รอบนี้ อย่างเอาอย่างเรื่องครับ อุ้ย เจ้าหัวแหลมมาก
我今年二百七十岁，
โอ้โห
空成了
มีความเศร้า
几百件袈裟，
แตกไปซะ อือหือ
怎么得有他这一件？
แสดงว่าบอสนี้เราก็ ถือว่าเราพัฒนาฝีมือขึ้นมาแล้วระดับหนึ่ง
不不不不不不，光之，
ไม่น่าเชื่อ เหมือนพูดชื่อใครสักคนที่ฉันอ่านไม่ออก หนีไป หนีไป ใช่ไหม leave it just leave it โอ้โห ฮาจิมะ หยุดเถอะ <laughs> ทุกคนว่า ถ้าฉันเปิดไปเนี่ย จะเจอบอสไหม กูว่าเจอ ประตูมันส่งมาขนาดนี้ โอ้โห นั่งรอเลยทีเดียวเชียว ยังไง จะขิดกี่ตัวอีกแล้วตัวนี้ เมื่อกี้บอสหลวงพี่ร่างทองก็ยากชีพ อุ้ยคุณพี่เบิ้ม
五百年了，
เป็นพระราชาเหรอ
我重建了观音禅院，
พระราชาแห่งลมใช่ไหม
规模比之前的更大。
ฉันว่าฉันอ่านผิด ช่างมันเถอะ ข้ามไปอย่าสนใจ
那些葬身火海的僧众，化为孤魂野鬼，
อุ้ยแอบคล้ายตือโป๊ยไก่เนาะ แอบคล้ายเฉยๆ โอ้โห แบบ
在这黑风山间游荡。
คุณพี่เล่นกล้ามยังไงครับเนี่ย
是我
ใช้สารใช่ไหม สารพระภูมิพูดไปเรื่อย
亲手将他们超度。我甚至把那些经书残卷一一复原。
ไม่อยากข้าม cutscene อยากดูเหมือนกันเพราะซื้อมาแพง <laughs> ถึงแม้จะไม่เข้าใจ แต่ก็ภาษาภาพอ่ะ มันน่าจะสื่อสารกันได้ง่ายแหละ
但我知道，总有一天，
ก็น่าจะพอแบบรู้เรื่องบ้าง
你还是会找上门来。
เอาละ โอ้โห แข็งกว่าเลย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนใช้อะไรเกิดขึ้นอ่ะ
别人玩火。
อือหือ อืม แทง อย่างแหละ
观音座下守山大神，
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
休得放肆！
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
你的铜头铁脑呢？
มันหายไปไหนวะ เฮ้ย หายไปไหนไม่รู้แต่กูล็อกก่อนเลยละกัน ขอฟาดแบบเย้งๆ ปัง
耶！
หลวงพี่ เออ นั่นแหละ
不通遁迹之法，也敢欺负仙宗？
อุ้ยเติมเลือดแป๊บนึงนี่ ยังไง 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 อุ้ย อุ้ย กูแตกแน่เลยวะ
好好的禅院全被你毁了！
ยังไม่แตกเว้ย เอ้ย เนี่ยแหละ ใกล้ละ อืม เอ้ย หายตัวอีก
还有什么手段？
โอ้โห อุ้ย
出来看看！
ถ้ามันจะยากขนาดนี้นะคะคุณพี่ กี่สเต็ปเนี้ย โอ้โห อุ้ย ขอฟาดหนึ่งที แล้วก็กิน มึงหายตัวอีกแล้ว โอ้ โอ้ย อุ้ยยาหมด โอ้ กูแตกแน่ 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 อู้ แม่งเอ้ย
四力和尚，
เด็กรอบ
看来我这里所取。
ยังจับทางไม่ค่อยถูก แต่เมื่อกี้ฉันกดอะไรมันขึ้น skill อะไรสักอย่าง ไปไหนอีก อ๊ะ โอ้โห นิดเดียวเอง
哦，
มา เริ่มเลย
何不等我进了山来再？
แข่งไปก่อนไป แล้วก็ ส่งที่โป๊ะ
不通遁
แปลงร่างเอ้า
法，也敢击吾心动？
ทำไมแปลงร่างไม่ได้วะ
你的铜头铁脑呢？广志，命你为师傅守州，
เออ
你怎败了？
ฉันต้องส่งแกสิ เออ เอาหายไปแล้ว อืม โอ้ my โอ้ my god ใจเย็นนะคะ ใจเย็นนะคะ อืม อืม เกลียดท่านี้ชิบหาย อืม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  แม่งมาละ โอ้สตันก่อนเลย อุ้ยใช้สมาธิเกิน เอ้ย ยังไง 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 ฟาดแม่งไปดี ขอเติมเลือดแป๊บ มันก็เติมได้เหมือนกันเหรอ มึงแรงเกิน อย่าเรียนแบบ มึงหายตัวอีกเหรอ เกลียดท่านี้ เอาแล้ว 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 อืม อืม หลายสเต็ปเกิน
难道你不想长生吗？
โอ้ย กูเมื่อย สตัน เอ้า เฮ้ย โกง
你们这些猴子
โอ้โห รอดได้ไงวะกูเมื่อกี้
来了就是烧杀掳掠，你我又遭到。
เอ้ย ชนะเฉย ชนะแบบงงมาก ไม่น่าเชื่อ
有点本事，
อือหือ
有种跟我来山顶会会。
แกมันก็แค่นี้แหละ ไอ้ขี้ข้า <laughs> ไม่ใช่ ไอ้ลูกกระจอก ปากดีเลยนะ ชนะตายกี่ตัวเอ่ย มึงอย่าบอกว่ามีเว็บสองกูขนลุกนะ อย่านะ อย่าเหมือนอีคำแก้วนะ โอเค ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย อ๋อ อาจารย์
他这巨型散气之术，看着花里胡哨，实则不难掌握。这黑风
แม่ น่าจะเคลียร์แล้วนะ
学艺不精，
แต่อาจารย์มาแต่ละรอบอะ
去了趟南海也不见长进。
มักเรามักจะได้อะไรใหม่ๆเสมอ
他刚才的几番变化，
รอบนี้จะได้อะไรใหม่หรือเปล่า
遗留了不少元气在此， <coughs> 正好
ยังไง
小老儿
ยังไงสิ นี่ไงมีการไล่
收下来用。
อุ้ยแยกล่างเหรอ เฮ้ย skill อะไรวะ เหมือนเป็น skill แยกล่างเลยอะ จริงด้วย ใช่ ตอนฝึกสอน ฉันได้ skill นี้แยกล่าง เลิศ บอกแล้วอาจารย์มาได้ skill ใหม่ ข้างบนเนี่ย เหมือนจะมีประเด็น แน่นอนแหละ เป็นลานขนาดนี้ โอ้โห ไฟท่วม
那家伙曾经对我说：“
Fire อือหือ
眼不见心不乱，寻常修为，入一切相，
ใครบางคนบอกฉันว่า frame rate ตก <laughs> ตกจริง เอฟเฟกต์ไฟ
破一切相，
เอาเรื่อง
方得自在。”
Oh my gosh
可是他自己看到那些东西后，
จะรอดไหมเนี่ย บอสอะไรวะเนี่ย
不也疯了吗？
บินมาละ นกเหรอ โอ้แต่ frame rate กระตุกเวอร์ เฮ้ยหมีดำ เฮ้ยหมีหาย เฮ้ย โอ้ โอ้ โห แรงเวอร์ อุ้ยแต่กระตุกเวอร์ เอาเอาละเอาละ frame rate ตก เฮ้ย จะใช้หลงจีน เออ นั่นแหละ โอ้โห เข้าแค่นี้เหรอ ถามจริง โอ้โห กูจะแตกแล้วเนี่ย กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย กินยาก่อน มองไม่เห็นหมีเลย อยู่ไหนเนี่ย โอ้ my โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห หมีโหด อืม กู ไฟปะทะไฟ เอาดิ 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 เอาหาย หมีหายอีกแล้ว อือหือ เฮ้ย เลือดตีตั้งนาน ลดแค่นี้หรอ เอาดิ อันนี้คือ อุ้ย เป็นโล่ใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย โอ้ my gosh แต่มองไม่ค่อยเห็นหมีจริงนะ มืดมากเลย หมีล้มไหมล่ะ ขอใช้ท่าใหญ่ ฟาดฮัม ฮัมมี โอ้โอ้ โอ้ โอ้ stamina หมด อันนี้คือเราหายตัวปะ กูฟาดแล้วล่ะ โอ้ my gosh อุ้ย หลบไม่ได้ โอ้ย คือมันจะดีกว่านี้ถ้า frame rate มันไม่ตกขนาดนี้อ่ะ คือมันเล่นยากมากเลยอ่ะ เอ้ย ไม่โดน จบ จบละ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อุ๊ย มานาหมด เฮ้ย fire What the hell Oh my goodness ยังไง โอ้โห หมีบิน เหมือนท่าตัวหลงจีนเมื่อกี้เลยว่ะ ที่มันบินแล้วมันก็ค่อยๆพุ่งใส่เรา โอเค แต่ตอนนี้คือเลือดกูไม่มีละ อุ๊ย ฉันเบิร์นปะเนี่ย อีกไม่นานละ กูจะแตกละ โอ้ my god นั่นแหละ จบ ดูทรงละ บอสนี้น่าจะนาน เพราะอะไรกระตุก มาไอ้หน้าหมี เอ้ยเอ้ย ขอสตันหน่อยได้ไหมล่ะ โห กูเดินช้ามากเลยวะ ว้าย หมีหายอีกแล้ว มันจะพุ่งมา โอ้โห หมีทับ เฮ้ย มึงพุ่งไปไหน ไปไหน ไปไหน จะตามไปทุกที่ แทงตูด ว้าย หลวงพี่ หลวงพี่ หลวงพี่ออกมา เอ้ย ทับแล้วปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห กูจะแตก เติมเลือด เติมเลือด โอ้ โอ้โห ขอหายตัวก่อนนะ เปลืองมานานเหมือนกันนะเนี่ย เอาดีๆ อุ้ย ไม่โดน แม่ย้อย โอ้ ยังไง ยังไง คือมัน มันสู้ยาก มันเหมือนตีขาอย่างเดียวเลยอะ โอ้ ยังไง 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 สตันไปดี ตีตูด แล้วฉันไม่รู้สเต็ปหมีเลยตอนเนี้ย มองไม่เห็น โอ้ my god กูเติมเลือดก่อน โอ้ย หลบไม่ทันว่ะ โอ้ โอ้ย ขออย่างนี้หน่อยนะ อืม ยังไง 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 ต้องหลบก่อนแหละ มันจะพุ่งมาแล้วใช่ไหมเนี่ย อืม กูต้องคอยกดหลบ อืม กูว่ากูหลบดีแล้วนะ หมีหายแกโอ้โห ก่อนจะพุ่งมันจะแปะหนึ่งทีก่อนใช่ไหม เฮ้ย มึง มึงนานไปละ โอ้ my god รอดรอดรอดอู้หมีสแลมดังไอ้สแลมดังมันบ้าดีว่ะ ว้าย ขอเติม รี stamina แป๊บนึง มันมีท่าระยะไกลไหมวะ เสียวเหมือนกันนะเนี่ย อู้เหมือนจะมีหมีพ่นไฟโป๊ะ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 หุยเสียดายที่ใช้แบบใช้ไม่ที่ไม่ได้วะ โอ้ย stamina ล็อกหมีก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหกี่ step เฮ้ย ขอชนะได้ปะเมื่อยมือ มึงไปไหนอีก โอ้อีท่าวาร์ปส้นตีน มึงจะแจ๊ก่อนแล้วก็วาร์ปอยู่ไหน โอ้ย กูต้องแปลงร่างละ อืม แปลงร่างแล้วจ้วง แปลงร่างแล้วจ้วง จ้วงอย่างเดียว จ้วงเท่านั้นที่น็อก everything จ้วง นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวเดียว โอ้ย เกือบแตกตามไปด้วย มึงอย่ามีเวฟสองนะ มึงอย่าแปลงร่างนะ ขอให้มันจบแค่เท่านี้พอนะ น้องหมี โอเค สูญสลาย frame rate โคตรตก กูบอกเลย
本大王先不与你纠缠。
แล้วบอสตัวต่อไปกูจะสู้ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย ข้างบนมีอะไรอะ
无人与你助力。
โอ้โห อะไรอีก
取走这宝贝，
ขอร้องคอมกูสู้ๆ
宝刹。
คอมกูใจเย็นๆนะ แกยังไหว you can do it แกต้องทำได้ โอ้โห เอาอย่างเรื่อง โอเค กลับมาปกติละ อะไร เจอใครอีก กูไม่มีเลือดแล้วนะ อุ๊ย มีอัญมณี Infinity Stone <laughs> พูดไปเรื่อย เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย
哦不，小圣，
อะไร
小圣饶命！小圣饶我也是被那天庭胁迫，若非身不由己，
บ่นอะไรครับ แสดงว่าต้องเป็นหมีที่บำเพ็ญตบะมานานมากสามารถพูดได้
好端端的，谁敢对那闹天宫的瘟神动手啊？
ซึ่งมันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เห็นในซีรีส์จีนชอบพูดเวลาปีศาจ
怪说的倒不假，捡再多的胆子，他也绝技不敢自己谋害大圣。
เก่งๆอ่ะ ฉันบำเพ็ญตบะมาพันปี
这幕后指使
ทำให้ฉันมีพลังเท่านี้ อะไรก็ว่าไป
定然另有其人。
เด็กสมัยนี้ยังทันไหมอะ ไปดูนะ ซีรีส์ไซอิ๋ว
况且
หรือซีรีส์จีนกำลังภายในอะไรเนี่ย
这玩意儿邪乎得很，
นางพญาผมขาวอะไรก็ว่าไปโอ้เยอะแยะไปหมด
得来后根本不知如何炼化，只好高高供在上面，
แต่สมัยนี้เขาไม่ดูกันแล้วเนาะ เขาดู
偶尔骗些小妖怪朝拜敛财而已。
Netflix ดูฝรั่งไปเลยสายฝอ
若小圣
เพราะซีรีส์จีนสมัยใหม่ก็คือ
饶我这一次，
โอ้โหแฟนตาซีอยู่นะ
我自当回到南海负荆请罪，
แต่เรื่องที่ดูล่าสุดคือเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมาร
重戴紧箍，从此不再离开普陀半步。
โอ้โห หนึ่งตอนห้าสิบนาที แล้วมีห้าสิบกว่าตอนโอ้โห
别听他掰扯，小猴子，
จะบ้าแต่สนุกนะไปดู
赶紧先把大圣的衣物取回来看看。
ฉันดูทั้ง ซับไทย แล้วก็พากย์ไทย โอ้โห คนละ feel เอาละ แต่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เป็นนก Hummingbird ปะเนี่ย Katniss Everdeen มากับไฟ <laughs> หลายเรื่องจัด เอาไง ยังไงลูก มึงเป็นใครเนี่ย โอ้ย นกสองสี่ตาวะ โอ้โห อย่างตึง อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วทุกคน อี อีเมสส้มๆ ตอนจบเมื่อกี้ cutscene เมื่อกี้ ก็คือ ชิ้นส่วนที่เราต้องรวบรวมให้ครบ ห้าชิ้น เพื่อปลดผนึกซึงหงอคง ใช่ไหม ถ้าฉันจะไม่ผิด น่าจะใช่แหละ แล้วตอนนี้เราได้ชิ้นหนึ่งละ โอ้โห อย่างเอาอะครับ โอ้โห เลเวลขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ my gosh โอ้ ได้ของเยอะมากที่ไม่รู้ว่าไปทำอะไร เลิศมาก ถ้าอย่างนั้น คลิปวันนี้ใน Day สาม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยว Day สี่ เนี่ยจะเจออะไรบ้าง ก็คอยติดตามรับชมกันด้วยนะ เพราะว่า Day สาม วันเนี้ยไม่ไหวมาก บอสแต่ละตัวตึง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 มากเลย โดยเฉพาะอีบอสหมีเนี่ย frame rate ตกสุดๆ คอมฉันจะระเบิดแล้วไม่รู้จะไหวหรือเปล่า part หน้าเนี่ย โอเค งั้นสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ